วันนี้ไปไหนกันครับ ขอสัมภาษณ์
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวไหน
ไปเที่ยวคลองมะเดื่อครับ
คลองกระโจมเหรอ
อืมใช่
คลองมะเดื่อ เฮ้วันนี้นะคะ เราก็จะไปกันที่
เขาก็เอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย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 
คอมะเดื่อ
ยังเขากระโจมยัง
เฮ้ยเขากระจมยังไม่ถึงเขากระจมยังไม่ถึง
เขา กระโจมยังไม่ถึงนี่มีใครบ้าง วันนี้
แล้วมีคันหนึ่งอยู่ข้างหลังนะครับ พี่เจมส์กับพี่เอ็มครับ
มีตากล้องไหมครับมีตากล้องไหมครับ
อะไรเขากระโจมอะไรเขากระโจม
ไปเขากระโจมหน้านี้ก็คือตายครับผม
เขากระโจมยังไม่ถึงนะคะ
ตายจริงๆครับ
วันนี้เราไปกันที่คลองมะเดื่อก่อนเนาะเพราะว่าวันนี้ฝนตกอากาศชุ่มฉ่ำแล้วก็ใกล้กรุงเทพด้วยค่ะ
เฮ้ยทำไม
ไปค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่บนถนน อะไรนะรังสิตนครนายกใช่ไหม ออกมาจากแถวแถวแยกลำลูกกามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ตรงยาวเลยค่ะ ยาวไปถึงนครนายกเลย
อะไรนะ
วิ่งไปซื้อ นู่น
อ๋อแกลงรถไปซื้อเบียร์
ซื้ออะไรนะคะ อ๋อจะไปจอดนู่นอยู่ค่ะทางเข้า
เฮ้ย ทางเข้ามีเซเว่นอยู่พี่
เรียบร้อย
เราอยู่ไหนตอนนี้
พูดร้านขายมาพูด
ใจรักยี่ลีมา
มาแล้ว โคตรไว
โอ้โห
ได้แล้วค่ะ โอ๊ยโทรศัพท์ ไปค่ะ วันนี้เป็น
นั่งนี่ก็ได้นะ นั่งรูปปลาไปเลย
วันที่5วันอาทิตย์ที่5เดือนกันยาค่ะ โอ้ อยู่ในช่วง ฟื้นตัวกำลังฟื้นตัว แล้วถ้าน้ำตรงนั้นน่ะรถข้ามไม่ได้แล้วข้างในเขาจะมีนักท่องเที่ยวเหรอ
ก็มีพวกเดินไป ข้ามกัน
นี่ไงตรงนี้เหรอหรืออะไร อันนี้ เขา เหมารถเหรอไป แสดงว่าเจ้าของเขาก็ต้องเปิดใช่ไหม
ใช่
เสียค่านั่ง300ค่าอันนี้ จ้าว่ารถคันหนึ่งก็400ก็แบบ เนี่ยมอไซค์ธรรมดาก็มาได้ค่ะ ชิวเลยมอ
เอาแอร์หลอกมาดีกว่าพี่
โอ้ย นี่
โอ้500X มันก็มา
รถอะไรอ่ะ อ๋อ
โอ้โห
รถคันนั้นที่ลากเธอหรือเปล่า
เฮ้ยป้าตัวนี้ ป้าครับ
สวัสดีค่ะ มาอีกแล้ว
ข้างในเข้าได้ไหม
เข้าได้ค่ะ ไปหนูไปหาที่นั่งได้เลยค่ะ
โอเคครับผม
แต่ดูที่ห่างๆคนหน่อยนะ
ครับ
นั่งซุ้มใครซุ้มมันไปเลยนะคะ
ค่ะ
ข้ามน้ำได้ไหมวันนี้
ข้ามน้ำไม่ได้ไม่ต้องข้ามเลย
จำได้ อุ้ยคือคนเยอะนะทุกคน
ครับ
ข้ามได้อะแล้วข้ามไม่ได้อะ
โอ้โห
เฮ้ยแต่ถ้าจะตามลายก็ตามเดี๋ยวตามลายกันเหลืองเพราะผมไม่เอาคันเยอะเข้าแล้ว
ผมเคยไปนะครับ ผมติด ผมจมน้ำตรงนี้แหละ ผมเลยไม่กล้าข้ามเลย
อย่าไปกลัว
ผมไม่มีอะไรสักอย่างเลยครับ ก็เลยกลัว
<laughs>
งวดที่แล้วจำรถได้ด้วยป้าจำรถได้
ตาจำรถได้
กูเลยอย่างชอบเลยเนี่ย
ไม่ต้องข้าม อุ้ยคนเยอะทุกคน มัน
แต่วันนั้นเรามาแบบโคตรไพรเวท
ใช่อะ แต่เราอยากนั่งใกล้ๆตรงเนี้ย มันไม่มีอ่ะ
ป้าจำได้เฉย
เดี๋ยวเราหาที่นั่งก่อนนะคะทุกคน อยากจะบอกว่าตื่นเต้นมากนะทุกคน เขาขี่ข้ามน้ำอ่ะ โอ้ อุ้ย โอ้โห สูงทั้งนั้น ดูดิ มีวิบากด้วย โอ้โห มันสูงมาก ลากกันขึ้นไปนะคะ เธอไททันพัด
อ๋อ
ลากกันขับสองลากกันมาได้
สอง
โอ้โห โอ้โห
นี่ไง เท่ากันกับคันนั้นเลย
มันสูงมาก
เนี่ยเท่ากันกับคันที่คันดำ
<laughs> โอ้โห กระบะเท่าหัวเราเลยค่ะ แค่กระบะก็สูงเกิน160แล้วอะ อ๋อ เธอเขาขนลุกอะ นี่นะคะ แล้วก็ ก่อไฟแล้วก็จะทำการปิ้งย่างสำหรับอาหารเช้าในเวลาบ่าย 3:30ค่ะ น้ำเย็นฉ่ำนะทุกคน ดูน้ำแบบ ฉ่ำๆเลยนะทุกคนโอ้ยเย็นมาก เย็นมาก เย็นแบบฉ่ำๆเลยอะ ลงทั้งตัวมีสั่นบอกเลย ไข้แน่นอน น้ำไหลค่อนข้างแรงนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะถ่าย รถที่ข้ามคลองมะเดื่อกันหลายๆคันให้ชมนะคะ คือแบบไม่รู้นะ คือขี่ผ่านปุ๊บเราตื่นเต้นอะ รู้นะว่าเขาผ่านไปได้แต่แบบ เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นด้วยความที่ เบี้ยนเรา ข้ามไม่ได้นะคะ ติดแล้วครั้งหนึ่งเนาะ ขนลุกเลยอะหนาวเย็น ไปแล้วหนึ่งนะคะ ดับกลางน้ำ โอ้อันนี้น่าสนใจนะ มอไซค์เท่มาก อันนี้คือ <laughs> ไปหาห่วงยางมาจนได้นะคะ ผูกเชือกได้ลอยไปเหมือนพี่เขา
สูงโคตรนี่ประมาณลงไปเลย
ตามหาห่วงยางจนเจอ เรียบร้อย ดังแป๊กเลย พี่เขามีเชือกให้ <laughs> พี่เขาก็ใจดีค่ะ ให้เชือกแต่ว่าเชือกเรา ทุกคนมอง <laughs> ลุ้นลุ้นด้วย น้ำเย็นฉ่ำๆเลยวันนี้ แต่ก็เย็นทุกวันแหละน้ำธรรมชาติ หอมหอมอะไรทุกคน หอมหมู วันนี้เมนูเราก็จะมีกุ้งค่ะ แล้วก็หมูนะคะ
ที่มาเอามือไปกดแบบ เย็นจริงไข่แข็งมากอะจริง
เขามาแบบนิ่มๆปึ๊บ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  โอ้ ดูดิ นิ่งมาก เป็นรถครอบครัวสปอร์ตไรเดอร์ ก็ขึ้นได้ ปอมแปม ตามกันติดๆจ้า โอ้ มิดล้อเลยนะทุกคน ก็ค่อนข้างสูง เพราะมันเป็น โอ้คันนี้สูงมากเลย ดูคันนี้สูงนะจ๊ะ โอ้ นี่นะคะก็คือเขาไปพากันไปเล่นน้ำกันหมดนะคะแล้วก็ ย่างหมูย่างกุ้งเป้าไป ก็เลยเหลือบไปมองเห็นภูเขาที่แบบ ภาษาอีสานเขาเอิ่นว่าขี้ฝาลอยออกจากเขาไหม เขาเอิ่นว่าขี้ฝา ส่วนภาษากลางเขาเรียกว่า อะไรก็ไม่รู้เมฆหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ตอนนี้คนก็เริ่มทยอยออกนะคะ เราก็ถอดแมสได้ไหม ก็เกิน2 เมตรอยู่นะ แต่ก็ต้องระวังเวลาคนเดินผ่านนะคะ ก็จะรีบใส่แมสขึ้นมาทันที ก็เว้นระยะห่างเนาะค่อนข้าง private นิดนึงมันเขาก็จะไปเล่นน้ำกันอยู่ตรงนู้นนะคะ ไปให้ไกลห่างผู้คนที่สุด ตรงต้นน้ำเลย <laughs> กอดกันอยู่สองคน <laughs> เอาอีกคนนึงอ่ะ <laughs> โบกมือค่ะ <laughs> วิ <laughs> มันดึบดึบดึบเลยนะทุกคน
มันไม่ดีเวอร์เลย
<laughs> หลังจากที่เล่นน้ำกัน อย่างอ่อนล้า คนอื่นไม่เท่าไหร่ <laughs> จีตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลาย
สนุกจริงไหมเฮีย
เรือเบรกไม่อยู่
<laughs>
ต้องหาที่เรียนใหม่
ทำไม
ที่ลุ้นกันเนี่ยน้ำลึกกว่าเนี้ย
โอ้โห
น้ำลึกอะผมว่าดีนะ
น้ำลึกดีกว่าเนี่ย
ไปค่ะ เร่งเสียงขู่คำรามมาแล้ว โอ้โห เสียงดังมาก โอ้ ตอนนี้ก็ยังมีรถทยอยออกมาจาก คลองมันเป็นตัวเอสอะทุกคน เราอยู่เอสข้างล่างลงมา
ชิวเนาะ
ใช่ เข้าไปแบบนิ่งๆ ชิวๆอะเหมือนเท่าไหมอืดอืดอืดอยู่ <laughs> แต่ยุงชุมนะ ชุกชุมมาก แต่เขาก็ไปแบบสบายๆกันเนี่ยแล้วก็กำลังกลับนะทุกคนกำลังเก็บของกัน
ก็ได้
เนี่ยหลังจาก
แต่นี่มันนะ
เก็บของ
ไปกันได้ไหม
<laughs> แต่ไม่ดังหลังจากเก็บของกัน หมดแล้วนะคะ ก็เราทำการกลับบ้าน
เวลา 1 ทุ่มตรง
เวลา 1 ทุ่มตรงค่ะ ถึงบ้านก็จะเกือบ 2 ทุ่ม ยังทันยังทัน
2 ทุ่มกว่านิดๆได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่แต่แปลว่า
ไม่ได้
อืม
<laughs> ดูว่าเราจะทันเขาหรือเปล่า
เขาจะมาขอเราแล้ว
เอา
ไม่เป็นไรครับ
ไม่รถเป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับกับว่าสีซอย
ไปรถ
เอาไหมครับ
รถเป็นไรครับพี่
อ๋อไม่เป็นไรน้ำเข้าไปนิดหน่อย
อ๋อ
อ๋อ โอเคค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
ครับผม
ค่ะ แล้วเบี้ยนดำมองไม่เห็นมันสีดำ
ไม่เป็นไร
แล้วตำรวจถามรถเป็นไร ก็รถมันไม่ได้เป็นหยังเนอะมันไม่ได้เป็นไรก็ตอบว่ารถเป็นคัน เอาหลอดไฟเหรอ นึกว่ารถกำลังออกมาหลายคันนั่นน่ะ
เออ
ขอโทษ สายตาสั้น
ตอนแรกก็เห็นยังรถออกมา
นึกว่าคือจัง
ตลาดเห็นก็เป็นรถหลายเบิ่ง
เพราะมันเป็นคู่ไปเป็นคู่เป็นคู่ไง
ไอ้วาย แม่นอยู่ว่ารถหลายแท้
คือสิหลายแถวว่าติคือสิเป็นฆราวาสออกมา